มาต่อกันที่เรื่องราวของสาวสวยอย่างเนยโชติกากันบ้างดีกว่านะคะ อยู่ดีๆจริงๆ ก็มีคนโยงไปว่าเธอนั้นเป็นดาราสาวที่ทำตัวหรูหรา
อืม
แต่ความจริงแล้วติดหนี้ในระดับพันล้านบาท
อ
มันืใช่หรอคือเนยโชติกาเราก็รู้อยู่แล้วว่าเธอทำธุรกิจต้องหลายอย่าง
ม
แล้วก็ทำมาหลายปี อย่างธุรกิจทางเกี่ยวกับเครื่องสำอาง
ค่ะ
ก็น่าจะเป็นเจ้าแรกๆในประเทศไทยเลยด้วยซ้ำนะคะ ที่ออกมาผลิตแล้วก็จำหน่ายเนาะแต่ก็ไม่วายโดนไปเมาส์แบบนี้ค่ะ เรียกว่าเป็นข่าวเมาส์สะเทือนวงการเลยค่ะ กับกรณีที่ดาราสาวคนหนึ่งมีไลฟ์สไตล์สุดหรูหรา จนใครๆก็ต้องอิจฉา แต่ปรากฏว่ามีข่าว
อืม
ว่าเธอเป็นหนี้ธนาคารไม่ยอมใช้หนี้จนเข้าขั้นสถานะหนี้เสียหรือว่า NPL ที่ค้างชำระติดต่อกันเกิน 90 วัน ก็แบ่งเป็นหนี้ก้อนแรก 520 ล้านบาท หนี้อีกก้อนหนึ่ง 620 ล้านบาท และก้อนสุดท้ายอีก 210 ล้านบาท รวมๆแล้วอยู่ที่ 1,350 ล้านบาทนะคะ และพอธนาคารโทรมาทวงถามการชำระหนี้ก็ได้รับคำตอบว่าอยู่ระหว่างเจรจาหาข้อยุติกับหุ้นส่วน ซึ่งชาวเน็ตหลายๆคนเนี่ยก็โอ้โหทำตัวเป็นนักสืบนะคะ ไปสืบเสาะแสวงหาว่าเธอที่ว่านี้เป็นใครกันแน่ หลายคนก็เลยพุ่งเป้าแล้วก็เดาไปว่าเป็นเนยโชติกาหรือเปล่า ที่เธอนั้นก็เป็นนางร้ายหน้าสวย แล้วก็เป็นเจ้าของธุรกิจมากมาย ล่าสุดเมื่อ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ย เนยก็เพิ่งจะออกอีเวนต์เปิดตัวธุรกิจใหม่ของตัวเอง ก่อนจะให้สัมภาษณ์ว่ามีคนส่งข่าวให้ดูเยอะเลย แต่ว่าไม่ได้คิดอะไร ความจริงแล้วไลฟ์สไตล์ของเนยเป็นคนไม่มีหนี้ ไม่ซื้อของผ่อนเลยเพราะเรารู้สึกไม่ชอบมีภาระ
อืม
ถ้ามีเงินค่อยซื้อค่อยว่ากัน อันนี้คือสไตล์ของเนยนะคะ
เจ้าแม่เงินสดไง อ่า
ทีนี้ก็เลยมีคำถามต่อว่าตอนคนส่งมาให้เนี่ยเขาถามเชิงยังไง เวลาส่งข่าวให้ดูว่าเนี่ยมันมีข่าวที่แบบพูดถึงเนยแบบนี้นะคะ เนยก็บอกว่าเขาก็ถามว่าเห็นข่าวหรือยัง เหมือนไม่ค่อยกล้าพูด เป็นเพื่อนของเพื่อนอีกทีที่ส่งมา ถ้าเพื่อนสนิทคงจะไม่กล้าส่ง
อืม
เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าไลฟ์สไตล์ของเนยนั้นเป็นยังไง
คิดว่าไม่ใช่แน่นอน
ใช้ชีวิตยังไงนะส่วนมากจะเป็นเพื่อนที่ไม่สนิทแหละที่แบบเรียบๆเคียงๆถามนะคะ
อืม
ทีนี้นักข่าวถามว่าเนยเลือกที่จะไม่เสพใช่ไหมไอ้พวกคอมเมนต์อะไรต่างๆ เนยบอกว่าเนยเลิกเสพคอมเมนต์เลิกอ่านข่าวดราม่ามานานแล้ว เราเลือกเสพเฉพาะสิ่งที่เราแฮปปี้มีความสุขดีกว่า เพราะว่าเนยเนี่ยเป็นคนที่เสพข่าวแล้วจะอินมากๆ เวลาดูแล้วเครียด <coughs> ก็เลยไม่ค่อยที่จะดูข่าวอะไรที่มันเป็นดราม่า
อืม
แล้วพอมีคนส่งมาให้แบบนี้เนยให้คำตอบกับคนที่เขาส่งข่าวมา แล้วก็มีคำถามกับเรายังไงบ้าง เนยก็ถามไปตรงๆเลยว่าเฮ้ยทำไมถึงคิดว่าเป็นเราวะไอ้คนในข่าวเนี่ยเขาบอกว่าอ่านดูเหมือนแกทำธุรกิจ
อืม
ดูเหมือนแกอาจจะไปกู้เข้ามาทำธุรกิจหรือเปล่าเพราะทำธุรกิจหลายตัวนะคะ แล้วนักข่าวก็เลยถามว่าเอาแล้วจริงๆเนยมีพันล้านจริงเปล่าหลายคนก็สงสัยนะเพราะเธอก็โอ้โหไม่ธรรมดานะธุรกิจแต่ละตัวก็ปังอยู่
อืม
เนยบอกว่าก็สะสมอยู่ค่ะ ตอบแบบอ่อนน้อมถ่อมตนมาก
ใช
สะส่มอยู่ค่ะ นักข่าวบอกว่าตอนนี้ใช้เงินสดตลอดไม่มีหนี้ไม่ได้ผ่อนอะไรใช่ไหมเนยบอกว่าเนยเนี่ยเป็นคนไม่อยากมีหนี้แต่อย่างบ้านเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันก็ต้องผ่อนแหละ
อืม
นะเพราะว่ามันเป็นของชิ้นใหญ่เราก็เคยมีหนี้แต่เราตั้งเป้าในตัวเราเองว่าเราจะทำให้เสร็จภายในกี่ปี
อืม
นักข่าวบอกว่าทำธุรกิจเยอะอยู่นะไม่เคยกู้ธนาคารมาลงทุนเลยเหรอเนยบอกเอาจริงๆนะเนยอ่ะไม่เคยกู้เลยเพราะเนยเริ่มจากเล็กๆมาตลอดคือเริ่มจากการเก็บเงินก่อนเก็บเงินเก็บเงินเก็บเงินแล้วก็ต่อยอดถ้าคนทำธุรกิจเป็นเขามองว่ากู้อาจจะดีกว่าไม่ต้องใช้เงินตัวเองอาจจะใช้ดอกเบี้ยนิดหน่อยแต่ว่าเนยเนี่ยเป็นคนที่มีความรู้สึกว่าเราต้องทำจากเล็กๆให้เราเนี่ยพอมีก่อน
อืม อืม
อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่ดีของการเริ่มต้นทำธุรกิจนะคะพูดเลย
ใช่ ค่ะ
พอเริ่มจากเล็กๆเริ่มจากเงินเก็บที่เรามีแล้วเราก็ค่อยๆสะสมค่อยๆสร้างให้เรามีแล้วก็ค่อยต่อยอดไปใหญ่ขึ้น
อืม
มันจะได้ไม่เดือดร้อนตัวเอง
อืม
ก็เป็นเทคนิคที่ดีอยู่เหมือนกันแต่ว่าบางคนก็อาจจะมองว่า บางทีถ้าเริ่มจากจุดเล็กๆอาจจะไม่พอก็ไปขอกู้แบงก์อะไรแบบนี้ก็อยู่ที่ความสะดวกของแต่ละคน
อ่า อยู่ที่ความคิดของแต่ละคนแต่ว่า ถ้านักธุรกิจที่แบบนักธุรกิจจ๋าเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแนะนำว่าอ้าวก็กู้มาสิก็เป็นเงินหมุนไปเป็น
มันก็เป็นลงทุนอะ
เงินอนาคตถ้าได้กำไรก็เอาโอเคค่อยมาใช้คืนเสียดอกเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่า มุมมองแม่ค้าอันนี้เราต้องใช้ว่ามุมมองแม่ค้าอย่างคุณเนยเนี่ยเขาเริ่มจากเล็กๆก็เหมือนกับเราเนี่ยมีตอนนี้ยังไม่มีเงินเปิดหน้าร้านเช่าที่เราก็ขายออนไลน์ไปก่อนเรามีแค่ต้นทุน100บาทเราก็ขายแค่100บาทซื้อมาขายไปก่อนอะไรเงี้ยเราก็จะไม่ต้องไปเป็นหนี้ธนาคารเราก็ไม่ต้องไปเจรจาแต่อย่างคุณเนยอย่างเงี้ยเริ่มเล็กๆเหมือนที่เราบอกแล้วก็ค่อยๆเพิ่มไปมีเงินแล้วค่อยเพิ่มใหญ่เพิ่มสต็อกค่อยทำนู่นทำนี่
พอได้กำไรอะไรมาก็เพิ่มกำลังการผลิตไปอะไรแบบเนี้ย
อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นความคิดธุรกิจอีกแบบนึงอะนะคุณผู้ชมซึ่งไอ้ที่ข่าวมานะพี่เอเนาะเขาแบบค่อนข้างละเอียดเหมือนกันนะ
อืม
ค้างชำระติดต่อกันเกิน90วันเป็นก้อนแรก520ล้านกับอีกก้อน620ล้านก้อนสุดท้าย210ล้านรวมเป็น
อืม
1,350 ล้านตอนนี้อยู่ในขณะเจรจามันละเอียดไปหมดเลยอะ
เออทำไมถึงรู้ข้อมูลเชิงลึก
ไม่บอกออกมาเลยแล้วว่าเป็นใคร
ข้อมูลแบบเนี้ยต้องบอกว่าเป็นข้อมูลเชิงลึกนะเพราะว่ามันเป็นความลับของลูกค้าธนาคารเขาถูกไหม
โดนนะโดนนะธนาคารโดนนะ
อื ม
นะคะหรือว่าอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเอ้ยเป็นเต้าข่าวหรือเปล่าเราก็ไม่สามารถรู้ได้เพราะเราไปขอเช็คกับธนาคารก็ไม่ได้อีก
ค่ะ
แต่จริงๆไม่ได้มีแค่คุณเนยคนเดียวแม้ที่เป็นนักธุรกิจทำในวงการอะ
เออที่อยู่ในวงการอ่ะ
บางคนเขาอาจจะ วงการเหมือนกันแต่อาจจะเป็นวงการอื่นหรือเปล่านางแบบยูทูบเบอร์อะไรอย่างงี้หรือเปล่าเพราะเขาไม่ได้บอกว่าเป็นนักแสดงนี่ใช่ไหม่เออเขาแค่บอกว่าดาราสาวท่านหนึ่ง
อืม ใช
<laughs> ใครก็เป็นดาราสาวได้นะ
เดากันต่อไป
เออนะคะ